วันนี้มาทำพริกกากหมูรสต้มยำสูตรทำกินเองแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะกินกับข้าวสวย หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำก็คือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ทำติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของแคบติดมันค่ะ ก็จะใช้เป็นแคบติดมันประมาณ 2 กิโลนะคะนำไปล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมเจียวได้เลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมตั้งกระทะได้เลยค่ะนำแคบติดมันนะคะ ใส่ลงไปได้เลย
จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 300 ml วิธีนี้จะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นใส่ตัวเราได้ค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สได้เลย เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ค่อยๆคนเป็นระยะระยะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราคนได้สักพักแล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้ง ก็จะรีดน้ำมันได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเจียวต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ จนแคบหมูของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าหยุดมือค่ะ คนทีๆนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ได้ค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ หนังหมูเริ่มพองก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จะพักแคบหมูไว้แบบนี้นะคะ เราจะพักไว้ประมาณ1คืน หรือว่าจนกว่าจะเย็นสนิทนะคะ ค่อยนำมาเจียวค่ะ หลังจากที่เราพักแคบหมูไว้จนครบ1คืนแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการเจียวนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชจะทำให้แคบหมูของเรากรอบทนกรอบนานนะคะ ก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่เลยค่ะ จากนั้นก็ตักแคบหมูที่เราพักไว้จนเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ แล้วคนถี่ๆนะคะ ให้แคบหมูของเราพองอย่างทั่วถึงค่ะ พอกรอบเหลืองดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ จากนั้นจะพักแคบหมูไว้ให้เย็นสนิทดีเลยนะคะ แคบหมูที่พักไว้เย็นสนิทดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กรอบมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมปรุงรสได้เลยค่ะ จะใช้เป็นผงรสดีรสต้มยำนะคะ ประมาณ1ซอง หรือว่าประมาณ60กรัมนะคะ เราจะใส่หมดซองลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสปาปริก้าค่ะ เราจะใส่ประมาณครึ่งซอง หรือว่าประมาณ50กรัมนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นนะคะ ก็ให้เพิ่มนะคะ จากนั้นเป็นผงมะนาวค่ะ จะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เพิ่มความเข้มข้น หรือถ้าใครชอบรสจัดๆใส่เพิ่มได้นะคะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่น อันนี้เป็นพริกป่นที่บ้านทำเองนะคะ จะมีรสเผ็ดมากๆ ก็จะใส่ประมาณ1ช้อน ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ จะเพิ่มความหอมด้วยหอมเจียวประมาณ80กรัม กระเทียมเจียว80กรัมเช่นกันค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ คนแค่แป๊บเดียวค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วลองชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าหากชอบรสไหนนะคะ เราก็สามารถปรุงรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะชอบรสนี้นะคะกำลังพอดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นแคบหมูที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ใส่เป็นใบมะกรูดทอด พริกทอดใส่ลงไปได้ตามชอบเลย จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นปิดแก๊สนะคะ พักไว้ให้เย็นสนิทดีเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปบรรจุกล่องนะคะ หรือว่าใส่ถุงนะคะ เราสามารถเก็บไว้กินนานๆได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นชามพลาสติกนะคะ ขนาด 350 กรัมนะคะ จากนั้นก็ตักพริกกากหมูต้มยำของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะใส่ให้เต็มๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ สูตรนี้ได้ทั้งหมด 6-7 ถ้วยเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพริกกากหมูรสต้มยำสูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ